สวัสดีครับกับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ นี่ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ดูช่างเก่งทำอะไร สวัสดีครับ
ครับ
โอ้
กดแสง
สายไฟเต็มไปหมดเลยครับ
กล้อง
กาวสองหน้าไม่เลย
ครบ
ใส่กล้องหน้าครับ ซึ่งวันนี้ก็จำเป็นเนาะ คนมันเหลี่ยมเยอะ ต้องติดครับ
ไว้เวลาเราเป็นฝ่ายผิดเราก็บอกว่ากล้องเราเสีย
ครับ อันนี้ ผมไม่เกี่ยวเลย
เวลาเราถูกนี่เดี๋ยวดูกล้องไหม
นี่ เอากล้องมาประกัน
เดี๋ยวก็รู้ว่ารถกูมีอะไร
อ่ะอันนี้เสร็จแล้วเหรอ
ฮะ
ขนาดโอ้ยังนี่
ยังข้างหน้ามันง่ายไม่ยากหรอก
อันนี้เป็น ตัวกล้อง
นี่จะเน้นติดไม่เน้นไฟถอยเน้นติดส่องให้เห็นรถ ดีมันมีข้างหลังมันมีม่านด้วยไง
อันไหน
เนี่ยมันมีม่านถ้าไม่มีม่านติดตรงนี้
อ๋อ
เนี่ยมันมีม่านยิงขึ้น นี่เนี่ยมันจะเป็นประเด็นที่ว่า เราจะติดตรงไหน
ครับ นี่นะครับ
เดี๋ยวกะสายไฟก่อนแล้วเดี๋ยวลองส่องดูแล้วก็ค่อยมาติดใหม่
ต้องรอ ค่อยติด
ใช่ เดี๋ยวลองส่อง
ควรพี่นนท์ เบิ่งว่ะตัวปวน
หยุดเลย นี่ก็จะเป็นกล้องถอยนะครับ อัน นี้รถใคร
รู้ไหม
ในรถตาต้าเหรอ ฮะ ฮะ
ไม่มี รถตาตารถดำ
รถตาต้ามีแต่รถดำ
มีแต่รถดำมี
เอาอันนี้ใส่เลย
ครับซ่อนครับ
ต้องใช้เทคนิคการซ่อนสายไฟ
รถไทย
อะไรอะพูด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 อะ
อันนั้นมันกล่องอะไรครับ กล่องอะไรนะ
ไหน
ไออะไรเมื่อกี้ M1 อะไรนะ
อ๋อไอ้กล่องเสาอากาศมั้ง กล่องพวกเสาอากาศพวกโทรทัศน์ไงเนี่ยคือเสาอากาศนะของโทรทัศน์
อ๋อครับ ในเส้นนี้นะ
เนี่ยเสาอากาศแล้วก็มีไล่ฟ้าผสมกันอยู่ในนี้ อันนี้จะเป็นไล่ฟ้านะ เนี่ยเป็นเสาอากาศ
เสาอากาศครับ
อากาศพวกทีวีไง
เท่เลย
รถเทคโนโลยีมันล้ำเกิน
นับเกิน
ยัดกันไหน
ครับ
รถไปลิฟต์มา
ครับ
อะไร
ครับ
อะไร
ครับ
อะไร
ครับครับ
ช่างเก่งบอกว่าติดไว้ตรงนี้มัน จะไม่เห็น การจราจรนะครับ จะเห็นแต่ถนน ถ้าติดไว้ตรงนี้จะเห็นแบบ กว้างกว่า
ใครวิ่งแบบเฟี้ยวๆเสียวๆแบบได้มองมุมกว้างๆไงอันนี้ไม่ได้เน้นไฟถอยเพราะมีกล้องหลักอยู่แล้ว
<laughs> เมื่อกี้ใครกล้าชนล้อกล้องเยอะอะ <laughs> ตำรวจยังไม่กล้าจับเลย รถมีกล้อง
อะไรนี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะนี่นะ แล้ว
มานี่
แล้วมันมีแบบที่มันไม่ต้องไอเสียบอันนี้ไหมเสียบที่จุดบุหรี่ครับ
นี่เอ้ยไม่ส่วนมากไม่มีหรอกเรามาต่อสายเอง ต้องมาดัดแปลงทำหัวเอาเองไม่ต้องไปยุ่งกับที่จุดบุหรี่
ต่อเข้ากับพวกกับเวลาเราเปิดกุญแจ
เราก็บัดกรีหัวสายนะ เนี่ย
อ๋อ
ถ้าเราไม่ไปซื้อเบ้าใช่ป่ะ
ครับ
อย่างถ้าเราไม่ไปซื้อเบ้าอ่ะเราก็บัดกรีติดขั้วลบพันพันพันแล้วก็บัดกรีขั้วบวกปุ๊บแล้วก็ไปต่อหมกไว้ข้างใน แบบเปิดปิดสวิตช์เอาอ่ะ
อืม
เราไม่ต้องไปเสียบกับตัวนั้น
แตก
เดี๋ยวเดินข้างหลังมาแล้วข้างหน้าไม่ยากหรอกเดียว
เสร็จแล้ว ต่อไปก็ลองส่องดูบ่ เดินสายเก็บสายเสร็จก็ส่องดูครับ มีม่านด้วย ดีนะนี่ ช่วยได้ครับ ถ้ารถดำมีอาจจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย <laughs> แต่ผมต้องซื้อมาติดบ้างนะ แต่ก็ไม่รู้ว่ายี่ห้อไหนดีก็แนะนำมาได้ครับ ต้องไปดูพวกใน TikTok ว่าตัวไหนมันชัดเนาะครับ ที่เขาถ่ายกันนะ แล้วก็ถาม มันเป็นตรงรุ่นเลยวะ เป็นตรงรุ่นเลยอันนี้
เดิมโรงงาน
ของเดิม
เดิมติดตั้งจากโรงงาน
ชัดไหมครับเนี่ย
ชัดดิ ข้างในก็ยิงสะอาดสะอาดครับ
ถ้าติดกล้องนี้ เขาคิดเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกัน บางทีก็แล้วแต่ลูกค้า เบียร์ขวดเบียร์ป๋อง เดียวก็เสร็จแล้วติดแบบไม่ยุ่งยากไม่ได้ต่ออะไรรักนะ เสียบเอาที่สูบบุหรี่อ่ะเดียวก็เสร็จแล้ว
ครับ กินหมู
หมูให้เบียร์กิน หมูซื้อเบียร์ให้กิน
เขาไปวิ่งดินกันหมดแล้วเอ้ยไปบอแต่ผมรู้ทางแล้วก็ค่อยไป ไม่รีบครับ เก็บอาบน้ำกับน้ำ นู่นนี่นั่นก่อนค่อยไป ไปก็ไม่ได้ทำอะไร กับข้าวก็มีแล้ว เดี๋ยวจะไปซื้อของนะครับของใช้ น้ำเปล่าแล้วก็พวกยาสระผมยาสบู่อะไร เตรียมไปให้มันครบครับ ขี้เกียจมาซื้ออีกยุ่งยาก
ไปเป็นเขาเรียกสายหมก
นี่อะไร
ปรับเบาะไง
โอ้
ปรับได้ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
รู้
ทำไมไม่รู้
<laughs>
มันเป็นสเต็ปมันมั้ง มันเปิดสวิตช์
อ๋อเซ็ต น่าจะเป็นการ
แบบเป็นค่า standard อ่ะไม่ต้องปรับ
ตั้งค่า แบบที่หนึ่งแบบที่สอง
แบบเหมือนโหมดอ่ะ
ดีมากเลยฮะ พวงมาลัยก็ปุ่มเยอะไปหมด หน้าจอมันเล็กไปหน่อยนะ
นะ
เนี่ยหน้าจอเนี่ย
ราคาเป็นล้าน
หน้าจอเล็กนิดนึง <laughs>
ราคาเป็นล้านรื้อแบบเดี๋ยวของเนี่ย
แคมรี่ รื้อมาก็มีแต่พลาสติกครับลดราคาเป็นล้าน
อดีตเคยแพง
อันนี้มันปีไหน
ปี13
13นานมาก
เขาเรียกอะไรอดีตเคยแพงไม่ใช่เคยแรง
อันนี้มันเก่ากว่ารถดำผมอีกนะนี่ รถผม2015 แต่ดู สภาพยังสวยมากเลย นี่ครับ ใครอยากติดตั้งกล้องก็ เข้าร้านเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับไม่มีสาระอะไรครับ มีโดนัทด้วย นี่ครับยี่ห้อก็จะเป็นตัวนี้ มีใครใช้ไหมครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับ
ติดรถยนต์ แล้ว